อาจารย์ผาสุกพงษ์ไพจิตรเปิดเผยว่ากองทัพขยายบทบาทเพิ่มมากขึ้นหลังการรัฐประหารปี 2549 มากจนเกินความจำเป็นโดยสังเกตได้จากงบประมาณ และก็รวมถึงกำลังพลและบทบาทตามกฎหมายคุณบุรพาเล็กล้วนงามทีมข่าว DNN มีรายงานเรื่องนี้ค่ะ
บทความเรื่องวิกฤตการเมืองไทยกับบทบาทของกองทัพโดยอาจารย์ผาสุกพงษ์ไพจิตรคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์มติชนรายวันเริ่มการอธิบายว่าวิกฤตความขัดแย้งทางการเมืองที่มีความยุ่งยากมากประการหนึ่งเพราะปฏิกิริยาของฝ่ายอนุรักษ์นิยมหรือกลุ่มผู้ต้องการรักษาระเบียบสังคมและการเมืองแบบเดิม สามารถอิงสัญลักษณ์อำนาจจากสถาบันพระมหากษัตริย์โดยมีอำนาจด้านกายภาพจากกองทัพ บวกแรงสนับสนุนบางส่วนของสังคมและชนชั้นกลางเป็นตัวหนุนช่วย กองทัพเป็นสถาบันหนึ่งที่ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงและมีบทบาททำให้การก้าวไปข้างหน้าหยุดชะงักได้ด้วยการทำรัฐประหารการใช้ความรุนแรงและการต่อต้านหลายรูปแบบ นับจากการรัฐประหารเมื่อปี 2549 กองทัพได้ขยายบทบาทในสังคมมากขึ้นจนกล่าวกันหนาหูว่าถ้ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากกองทัพจะอยู่ไม่ได้ กองทัพขยายขอบเขตเพิ่มขึ้นสังเกตได้จากงบประมาณกระทรวงกลาโหมที่เพิ่มขึ้น50%ระหว่างปี 2550 ถึงปี 2552 หากดูสัดส่วนของทหาร 1 คนต่อประชากร 1,000 คนของสหรัฐคือทหาร 7.9 คนต่อประชากร 1,000 คน สหราชอาณาจักร 6 คน เยอรมนี 5 คน อินโดนีเซีย 4.1 คน ญี่ปุ่น 2.2 คน แต่ของไทยทหาร 10 คนต่อประชากร 1,000 คน ซึ่งนับว่าสูงมาก มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญหลังปี 2549 เรื่องกระบวนการโยกย้ายภายในกองทัพ ก่อนปี 2549 โผทหารจะถูกพิจารณาโดยนายกรัฐมนตรีก่อนเสนอให้ทรงลงพระประมาภิไธย แต่นับจากปี 2551 พระราชบัญญัติกระทรวงกลาโหมมีการแก้ไขทำให้โผทหารประจำปีอยู่ในกำกับของกองทัพอย่างสิ้นเชิงบทบาทของนายกรัฐมนตรีกระทำผ่านรัฐมนตรีกลาโหม ถ้ารัฐมนตรีกลาโหมมาจากฝ่ายทหารหมายความว่าการแต่งตั้งโยกย้ายประจำปีรวมทั้งการแต่งตั้งผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการเหล่าทัพจะเป็นเรื่องภายในกองทัพทั้งสิ้นโดยเป็นเอกเทศจากรัฐบาลพลเรือนอย่างแท้จริง ในประเทศประชาธิปไตยทั่วไปบทบาทของผู้นำฝ่ายทหารมีจำกัดแต่ของไทยผู้นำฝ่ายทหารมีบทบาทสูงและใส่หมวกหลายใบ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเป็นจำนวนมาก รวมทั้งออกคำสั่งให้ปิดเว็บไซต์เพิ่มขึ้นด้วยเหตุผลทางการเมือง และยังให้ทหารในสังกัดแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลอื่นในข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน ยังเสนอให้ยกระดับกอรมนเป็นทบวงด้านความมั่นคงภายใน โดยพลเอกประยุทธ์ต้องการขยายขอบข่ายของงานกอรมน ทั้งบุคลากรและงบประมาณ ผู้บัญชาการทหารบกได้เสนอความคิดเห็นนี้กับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วและนายกรัฐมนตรีก็แสดงความเห็นชอบ อาจารย์ผาสุกตั้งคำถามว่าทำไมถึงต้องขยายกอรมน รวมทั้งบุคลากรและงบประมาณถึงขนาดจะตั้งเป็นทบวงใหม่ ซึ่งขณะนี้งบประมาณทหารก็มีมากเกินความจำเป็นแล้วประชาชนผู้เสียภาษีควรจะมีบทบาทรับรู้และอภิปรายในเรื่องนี้มากกว่าการตกลงระหว่างผู้บัญชาการทหารบกกับนายกรัฐมนตรี ถึงเวลาแล้วหรือยังที่สังคมไทยจะต้องมีการอภิปรายกันถึงการขยายบทบาทของทหารในสังคมไทยว่าดีหรือไม่ดีส่งผลกระทบต่อสังคมไทยอย่างไรอำนาจของผู้บัญชาการทหารบกที่ดูเหมือนล้นฟ้าขณะนี้ควรถูกจำกัดให้อยู่ในระดับใด บุรพาเล็กล้นงามทีมข่าว DNN รายงาน